วิธีการสั่งอาหารของที่นี่นะฮะก็ สั่งผ่านเครื่องแบบนี้เลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นข้าวมันไก่นะฮะก็เป็น ข้าวมันไก่ ทอดอก 89 แล้วกันนะฮะ
สั่งเลยเนาะ
กดสั่งแบบนี้นะฮะแล้วก็ยืนยันทำรายการนะครับ
ตกลง
แล้วก็กดตกลงนะฮะก็มีพนักงานคอยบอกนะฮะ แล้วเราก็เลือกวิธีชำระเงินนะฮะก็มีเงินสดมีพร้อมเพย์มีบัตรเครดิตผมเลือกเป็นเงินสดนะครับ ครับผมก็สั่งเป็นข้าวมันไก่ทอดเนื้อส่วนอกนะฮะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำซุปร้อนๆนะฮะ จานใหญ่ๆเต็มคาราเบลแบบนี้ราคาก็อยู่ที่ 89 บาทนะฮะสำหรับข้าวมันไก่ทอดส่วนอกจานใหญ่ๆนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตจัดการอาหารก่อนเลยนะฮะเขาก็ ให้น้ำจิ้มมาด้วยนะครับ นี่นะฮะ ไก่ชิ้นโตๆนะครับ ไก่ของเขากรอบกรวบๆเลยนะทุกคน